สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับสุริยันล่ำสันจากบริษัทอริยะอีควิปเม้นท์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวรถขุดขนาดเล็กของ KOBELCO รุ่น SK50P รุ่น 6 นะครับซึ่งรถขุด KOBELCO ของเรานะครับได้รับความนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งหลายปีนะครับแล้วก็วันนี้เรามาดูกันว่า SK50P รุ่น 6 มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเราจะมีอยู่ 2 แบบให้ท่านเลือกนะครับแบบแรกก็คือแบบ canopy หรือหลังคาบังแดดนั่นเองนะครับรุ่นนี้จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 4,720 กิโลกรัมหรือ 4.7 ตันนั่นเองนะครับอีกแบบที่2นะครับแบบนี้ก็จะเป็นที่ชื่นชอบหรือเป็นที่นิยมสำหรับประเทศไทยบ้านเรามากเพราะว่ามีแอร์นะครับเป็น cab รุ่นนี้น้ำหนักตัวอยู่ที่ 4,820 กิโลกรัมหรือ 4.8 ตันนั่นเองนะครับมาดูนะครับว่า SK50P ของเรานะครับเหมาะกับงานประเภทใดนะครับก็คืองานก่อสร้างที่มีขนาดเล็กนะครับหรือท่านที่มีสวนยางนะครับสวนปาล์มพวกนี้ที่นิยมเอาไปขุดร่องน้ำนะครับตามสวนยางสวนปาล์มเพราะว่ารถใหญ่เข้าไม่ได้แล้วก็ใช้รถ SK50P ตัวนี้ซึ่งมีขนาดพอเหมาะนะครับที่จะเข้าไปอยู่ใต้ต้นยางหรือสวนปาล์มของพวกเรานะครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับเครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับ SK50P รุ่น 6 ของเรานะครับ รุ่นนี้ของเราก็ใช้เครื่องยนต์ยี่ห้อยันมานะครับรุ่น 4TNV88B นะครับซึ่งให้แรงม้าที่ 29.6 กิโลวัตต์หรือ 40 แรงม้า HP นั่นเองนะครับดูนะครับแล้วก็อันนี้ท่านจะเห็นข้อแตกต่างนะครับรุ่นคลิปก่อนที่เราทำไปก็คือ SK35 ความแตกต่างอยู่ที่ 35 เราจะใช้เครื่องยนต์ 3 สูบก็คือยันมาเหมือนกันส่วน SK50P รุ่น 6 นะครับเราจะใช้ 4 สูบนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาตามขนาดของตัวรถนะครับนอกจากนั้นการดูแลรักษานะครับก็จะมีความคล้ายๆกับ SK35 ที่เรารู้จักกันไปก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือ หม้อพักน้ำนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้กรองอากาศนะครับ ส่วนความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องของ กรองดักน้ำหรือกรองแยกน้ำกรองโซล่านะครับส่วน SK35 ของเราก็จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นกรองสแตนเนอร์สามารถถอดออกมาล้างแล้วก็ใส่กลับคืนแต่ของ SK50P ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกรองดักแยกน้ำได้เยอะขึ้นนะครับเป็นไส้กรองกระดาษนะครับถึงเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนใหม่ได้เลยอันนี้คือความแตกต่างนั่นเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือระบบ INDR ของเรานะครับก็เหมือนกับ SK35 ท่านผู้ชม นะครับนั่นก็คือจะใช้ระบบลมนะครับมาระบายความร้อนแบบบูรณาการครับพัดผ่านดูดจากพัดลมเครื่องยนต์ผ่านออกด้านหลังไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ ที่สำคัญนะครับของระบบ INDR ก็คือจะมีตัวกรอง กรองนะครับ strainer นะครับจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า SK35 กรองได้เยอะกว่านะครับดักฝุ่นดักเศษใบไม้ที่จะเข้าไปอุดตันในหม้อน้ำทำให้เครื่องยนต์ร้อน อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ INDR SK50 แล้วก็ 35 ของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับ SK50P ของเรานะครับยังได้ออกแบบ น็อตยึดสลักของแขนลิงก์ใหม่นะครับโดยเป็นน็อตธรรมดาและเพิ่มแหวนนะครับเพื่อให้การถอดประกอบง่ายและก็เพิ่มความแข็งแรงอีกจุดหนึ่งก็คือปลายบูมนะครับที่ต่อกับอาร์มนะครับที่เป็นน็อตยึดธรรมดานะครับถอดประกอบง่าย อีกอันนึงนะครับสำหรับปุ้งกีอันนี้ออกแบบที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษสำหรับประเทศไทยนะครับก็คือมีขนาด 0.18 ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ 0.18 คิวบ้านเรานั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้นะครับให้เหมาะกับการใช้งานกับบ้านเรามากขึ้นนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรามาดู การทำงานของ SK50P นะครับของเรานะครับสามารถที่จะขุดได้สูงสุดได้ถึง 5.76 เมตรนะครับแล้วก็เอื้อมขุดได้ไกลสุดนะครับ 5.83 เมตร แล้วก็สามารถขุดได้ลึกลงใต้ดินลึกถึง 3.62 เมตรเลยทีเดียวอันนี้ก็สามารถให้เราทำงานได้สบายๆในรถขนาดเล็กของ KOBELCO นะครับ SK50P รุ่น 6 ของเรานะครับยังมีติดใบมีดนะครับมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ clearing หรือปาดหน้าดินนะครับเมื่อเวลาเราขุดดินขึ้นมากองแล้วก็ปาดหน้าดินนะครับใบมีดของเรานะครับยกสูงจากพื้นได้ 37.5 เซนนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดลงข้างล่างหรือพื้นดินได้นะครับลึกถึง 38.5 เซนเลขอันนึงนะครับใบแท็ก ของเรารุ่นนี้นะครับยังมีความหน้ากว้างถึง 400 หรือ 40 เซนติเมตรนั่นเองนะครับครับเรามาดูเก๋ง SK50P รุ่น 6 ของเรานะครับมีการออกแบบให้กระทัดรัดนะครับเข้ารูปทรงเข้ากับตัวรถพอดีครับความสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันท่านผู้ชม นะครับ ถึงจะเล็กนะครับ แต่ก็มีความกว้างขวางนะครับ พอดีกับการนั่งขับของคนขับนะครับสะดวกสบายไม่ได้คับแคบมากนะครับส่วนประตูด้านหน้าก็สามารถเปิดได้นะครับเผื่ออยากเปิดชมวิวด้านหน้านะครับ แล้วก็ดูนะครับ ในระยะที่เราวางเท้าวางขานะครับก็จะมีความกว้างขวางพอการใช้งานนะครับอีกอันนึง ก็จะมีระบบปรับอากาศนะครับให้ความเย็นฉ่ำนะครับสำหรับคนขับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชุดของ ไฟเตือนต่างๆที่บอกถึงสถานภาพการทำงานของเครื่องจักรนะครับเก๋ง SK50P ของเรานะครับก็ได้รับรองมาตรฐานของระบบความปลอดภัยหรือ LOF เหมือนกับ SK35 เลยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ให้คนขับนั่งขับแบบสบายใจนะครับมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับท่าน ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวรถขุด KOBELCO ขนาดเล็กของเรารุ่น SK50P นะครับสำหรับคราวที่แล้วที่ท่านดูคลิป SK35 35 SR-6 นะครับอาจจะมีคำถามว่ามีความแตกต่างอะไรกับ SK50P ก็ขอแนะนำว่านะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับท่านเองว่าสามารถที่จะเลือกขนาดของรถ SK 35 และก็ SK 50 ไปเลือกใช้งานในหน่วยงานของท่านนะครับมีหน้างานที่มีขนาดใหญ่ มีการยกของที่มีขนาดหนักเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับท่านเลือกใช้เองนะครับสำหรับการติดตามข่าวสารทางบริษัทอริยะอีควิปเมนต์ของเรานะครับท่านสามารถติดตามได้ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบริการเยี่ยม อะไหล่พร้อมทุกที่ทั่วไทย 30 สาขาทั่วประเทศ คอยรับบริการท่านอยู่สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากให้เรารีวิวเรื่องอะไรมีความสนใจในเรื่องใดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทอริยะอีควิปเมนต์นะครับสามารถที่จะส่งคอมเมนต์มาได้ทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ